โอ้ยเบิ่งพี่น้อง ต้นนี้บ่ งามแฮง บ่ได้ล้างยาเอาฟางมัดไว้นำแน่อะ หน่วย ฟางมัดไว้นำบ่
ไม่ออกแล้ว ฟังไม่ออกเลย
ฟางฉีกติล่ะ ฉีกเครื่องเฮาเกี่ยวสองอะนะ ฉีกกลางแล้วเกี่ยวสองทบ
เออไม่ป่าแล้ว
มันมีมีดแหละ มัดไป ค้ำไว้สองหลักแล้วจักสิอยู่พี่น้อง ค้ำไว้ฝนตกมาเพราะมันบ่เอ็น เบิ่งหน่วยมัน บายบายนี่ล่ะสิเก็บต่องาม งวดแรก เบิ่งหน่วยพี่น้องเอ้ยขนาด หน่วยแรก ขนาดต้นบ่ทันใหญ่เด้อค่ะนี่ เอ๊ะ หลังจากที่ฝนตกมาเมื่อคืน เริ่มได้